สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ KSL RidingSkill ครับ ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ วันนี้เรามา ทดสอบทดลองขับขี่รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่นะครับ Yamaha YZF R15 All New Model ครับ เวอร์ชันปี 2017 ที่ทุกคนกำลังรอคอย เราจะมาดูในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ซึ่งเป็นเรือนไมล์ใหม่แบบดิจิตอลเต็มระบบเลยครับ ไม่มีเข็มให้เห็นอีกต่อไปแล้วนะครับ มาดูทีละฟังก์ชันกันเลยดีกว่าครับ ที่ตัวรถนะครับ เปิดสวิตช์ปั๊บขึ้นมานะครับ จะเห็นไฟเตือนด้านซ้ายนะครับ เรียงเม็ดมาเลยนะครับ มาดูไฟเตือนก่อนนะครับ สีเขียวนี่แน่นอน nature ครับ ไฟเกียร์ว่างนะครับ ตามด้วย ไฟเตือนความร้อนเครื่องยนต์นะครับ ถ้าสูงเกินมันจะเตือนขึ้นมานะครับ แล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นไฟสำหรับเตือนว่าเครื่องยนต์เนี่ยเกิดปัญหานะครับ ไฟทั้ง 3 ดวงนี้จะ recheck ทุกครั้งที่เปิดสวิตช์นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมันจะไม่โชว์ค้างนะครับ จะติดแค่เกียร์ว่างอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มาดูฟังก์ชันครับ เอาตั้งแต่ข้างบนเลยละกัน เมื่อกี้อาจจะได้เห็นแล้วแวบๆนะครับ ตรงนี้แถบด้านบนเนี่ยก็เป็นไฟกระพริบนะครับ ตัวนี้จะเป็น shift light นะครับ ก็จะเป็นไฟเตือนรอบการเปลี่ยนเกียร์นะครับมาถึงรอบที่เหมาะสมแล้วนะครับ กันลั่นกันลากนะครับ ต่อมาที่ตำแหน่งเกียร์ครับ gear position ครับ เกียร์ก็จะโชว์ด้วยตัวเลขที่ใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ถือว่าใหญ่มาก ดูง่ายนะครับ ต่ำลงมาครับจะเป็นสเกลสำหรับการบอกรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างลงมาซ้ายมือนะครับ จะเป็น ในส่วนของจะเรียกว่าเป็น multifunction ของเรือนไมล์นะครับ ก็จะเลือกกดดูได้นะครับ จากปุ่ม select ด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็น ODO คือระยะทางรวมนะครับ คันนี้เราใช้รถมาแล้ว 440 กิโลเมตรนะครับเรามากดดูซิครับ ต่อไปนะครับ ก็จะโชว์ทริปหมายเลข1นะครับ แล้วก็ trip meter หมายเลข2นะครับ สามารถบันทึกได้2ทริปด้วยกันนะครับ แล้วก็ trip fuel นะครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นเรื่องของการเตือนเกี่ยวกับ ระบบเชื้อเพลิงนะครับ นี่ อันนี้อยากได้มากจริงๆ แล้วสำหรับคนที่ขี่แบบติดต่อกันนานๆนะครับ ก็คือฟังก์ชันในเรื่องของนาฬิกาบอกเวลา นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันของการ คำนวณนะครับ อัตราสิ้นเปลืองบอกเป็นกิโลเมตรต่อลิตรก็สามารถคำนวณได้นะครับ อันนี้ มีเอเวอเรสต์ให้ด้วยนะครับ นอกจากณขณะปัจจุบันนี้ยังมีเอเวอเรสต์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ จากที่จับมาครับตัวเลขสวยงามทีเดียวครับ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยไม่แพ้บิ๊กไบค์เลยครับ มีให้หมดเหมือนกันนะครับถัดมาครับ ตัวนี้ใหญ่สุดเลยครับ จะเป็นในส่วนของ บอกความเร็วนะครับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมองแป๊บเดียวรู้นะครับแล้วก็ขวาสุดอันนี้ก็เป็นมาตรวัดปริมาณเชื้อเพลิงที่อยู่ในถังนะครับด้านขวาจะมีอีก2ไฟเตือนนะครับจะเป็นไฟที่ใช้กันบ่อยคือไฟเลี้ยวนะครับด้านบนแล้วก็ ต่ำลงมาจะเป็นไฟเตือนเมื่ออยู่ในสถานะไฟสูงมันเตือนไว้นี่ก็คือเรือนไมล์แบบดิจิตอล เต็มรูปแบบของ YZF R15 เวอร์ชันปี 2017 ครับ ยังมีเรื่องราวการทดสอบ Yamaha YZF R15 ที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ KSL RidingSkill นะครับมีให้กดถูกใจทั้งเพจ Facebook นะครับแล้วก็ในส่วนของ Channel ทาง YouTube ครับ